วิเคราะห์คดีบทละคร พญาระกา หม่อมของพระเจ้าอา หนีมาวังพระเจ้าหลาน จึงเป็นเรื่อง ภาพ ซ้าย กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ขวา กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เมื่อเอ่ยถึงคดีพญาระกานักวิชาการด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีภาษาน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักคดีนี้เป็นคดีสำคัญระหว่างพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ พศ สองพันสี่ร้อยสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พระราชอนุชาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พศ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สืบเนื่องมาจากกรมพระนราธิปทรงพระนิพนธ์บทละครเรื่องปักษีปกรณัมหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าพญาระกา พาดพิงไปถึงกรณีที่หม่อมพักซึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งของพระองค์หลบหนีไปจากวัง ไปพึ่งพระบารมีของกรมหมื่นราชบุรี พระอิสริยยศในขณะนั้น วิธีที่ทรงพระนิพนธ์ก็คือใช้ความเปรียบกล่าวถึงนางไก่ผู้มักมากในกามคุณหนีเร่ร่อนไปพึ่งบุญผู้อื่น ท้ายที่สุดก็ไปอยู่กับชู้เดิมแต่ก็แก้ปัญหาไม่ได้จึงไปหาพญาแร้งผู้พิพากษาให้ช่วยตัดสินความ บทละครเรื่องนี้กรมพระนราธิปทรงส่งไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะประทับที่พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตรอเพื่อที่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าไปแสดงถวายเท่านั้นแต่ปรากฏว่ามีผู้นำบทละครเรื่องนี้ไปถวายกรมหมื่นราชบุรี ทอดพระเนตรทำให้พระองค์ทรงน้อยพระทัยยิ่งนัก ทรงเข้าใจว่าพระองค์ทรงถูกทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศ จึงทำหนังสือกราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม พร้อมกับผู้พิพากษาซึ่งเป็นลูกศิษย์และผู้ใกล้ชิดพระองค์ รวม ยี่สิบแปด คนผลของเรื่องนี้เป็นที่ทราบกันดี แทบจะไม่ต้องนำมากล่าวในที่นี้ แต่ผู้เขียนจะขอคัดข้อเขียนของศาสตราจารย์นายแพทย์ภูนพิษอมตยกุลซึ่งสรุปไว้ได้อย่างดียิ่งดังนี้ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จในกรมราชบุรีออกจากตำแหน่งเสนาบดียุติธรรมแต่ไม่ใช่เพราะทูลลาออกตามจดหมายทูลลา แต่ให้ออกเพราะประชวรโรคสมองกรมราชบุรีออกจากราชการก่อนสวรรคต รัชกาลที่ หก เมื่อครองราชย์แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมราชบุรีกลับเข้ารับราชการในกระทรวงเกษตราธิการ ผู้พิพากษาจำนวนหนึ่งใน ยี่สิบแปด คนขอพระราชทานอภัยโทษก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กลับมาทำงาน เสด็จในกรมกรมพระนราท่านทำหนังสือแก้คดีอธิบายว่าท่านมิได้ทรงหมิ่นประมาทกรมราชบุรี คณะกรรมการและพระราชหัตถเลขารัชกาลที่หกชี้ว่าข้อแก้ตัวนั้นฟังไม่ขึ้น ตัดสินว่าทรงหมิ่นประมาทจริงจึงทรง ติดสนม โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าไปประทับ สบาย ในวังหลวง คล้ายกับกักบริเวณหม่อมโอรสธิดาเข้าไปเฝ้าได้ตามสมควร ประทับสบายสบายตามพระเกียรติยศกรมหมื่นของท่าน พระราชทานอภัยโทษกลับมาอยู่วังถนนเฟื่องนครจึงทรงห่างจากการละครเสด็จไปทรงบุกเบิกสถานที่ตากอากาศ บ้านชะอำจังหวัดเพชรบุรี หม่อมภาคหายสาบสูญไปไม่มีข่าวจนทุกวันนี้ ผู้พิพากษาคนหนึ่งชื่อขุนหลวงพระยาไกรศรี นายเทียม ซึ่งถูกถอดศพถูกซ่อนไว้ที่ป่าช้าวัดกัลยาณมิตรจนถึงสมัยรัชกาลที่เก้าลูกหลานจึงได้พบศพจึงนำมาเผา รายละเอียดเรื่องคดีพญาระกานี้ยืดยาวและซับซ้อนต้องอ่านหนังสือหลายเล่ม บทละครเรื่องนี้เข้าใจว่าถูกทำลาย จึงไม่ปรากฏต้นฉบับหลงเหลืออยู่ จนเวลาผ่านมาถึง หนึ่งร้อยสอง ปีศาสตราจารย์นายแพทย์ภูนพิษอมตยกุลได้นำบทละครรำเรื่องนี้ออกเผยแพร่โดยแสดงปาฐกถาเรื่อง ค้นพบบทละครเรื่องพญาระกา ในการประชุมของราชบัณฑิตยสถานเมื่อวันพุธที่วันที่ สิบสอง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปาฐกถาครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ฟัง เพราะเป็นเรื่องลี้ลับผู้เขียนได้กราบขออนุญาตคุณหมอเรียบเรียงบทความนี้เพื่อประโยชน์แก่ผู้อ่านที่สนใจ อันหนึ่งคุณหมอได้กรุณามอบบทละครเรื่องนี้ให้ผู้เขียนหนึ่งชุดเพื่อใช้ประโยชน์ในการเรียบเรียงนี้ด้วย ความเป็นมาของบทละครเรื่องพญาระกาบทละครเรื่องนี้อยู่ในบันทึกส่วนพระองค์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเหมวดีพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาตกเป็นสมบัติส่วนตัวของคุณหมอ ซึ่งได้มอบให้คุณเสถียรดวงจันทิพย์เป็นผู้คัดลอกและพิมพ์ตามต้นฉบับเดิม รายละเอียดมีดังนี้ บทละครมีสี่องค์แต่ละองค์มีชื่อกำกับอยู่ดังนี้ องค์ที่หนึ่งพิษมาตุคามหนึ่งร้อยสี่สิบหกคำกลอน องค์ที่สองสงครามนกเค้าแมวหนึ่งร้อยสองคำกลอน องค์ที่สามแกล้วเกินกล้าสองร้อยสี่สิบหกคำกลอน องค์ที่สี่พิพากษาสมสมัครยี่สิบหกคำกลอนรวมห้าร้อยยี่สิบคำ ไม่นับรวมบทดอกสร้อยฉุยฉายแม่สีและสร้อยแขกสาหร่าย ที่มาของบทละครนี้กรมพระนราธิปทรงอ้างว่ามาจากนิทานปรัมปราเรื่องชานเตเคลอร์ของนายเอ็ดมอนด์เรสตันเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสบทละครเรื่องนี้เข้าใจว่าทรงพระนิพนธ์ระหว่างเดือนมกราคมพฤษภาคมพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นับถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลากว่าหนึ่งร้อยสองปี เนื้อเรื่องย่อของปักษีปกรณัมเรื่องพญาระกา องค์ที่หนึ่งตอนพิษมาตุคาม กล่าวถึงพญาระกาผู้ยิ่งใหญ่ กรมพระนราธิปประสูติเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสี่ ปีระกา มีอำนาจถึงกับขันเรียกพระอาทิตย์ให้ขึ้นในยามเช้าได้ ดังความว่า อมหิทธิฤทธิหรือชื่อระกา เนาท้องนาผาสุกสนุกครัน เชื่ออำนาจอาจจะหน่วงดวงอาทิตย์ ขึ้นตามจิตพิษส่งทนงขัน กล่าวถึงนางไก่ญี่ปุ่นมีลักษณะ หงอนดกปรกเกสี นางไม่สมใจกับรสรักที่ได้รับจึงเตร่ไปมองหาไก่หนุ่มๆเพื่อทอดสะพานฝ่ายไก่ชนตัวหนึ่งเฝ้ามองดูพฤติกรรมของพญาระกาอย่างอิจฉา เพราะพญาระกามีบริวาร เมียน้อย อยู่มากตนเองนั้นได้แต่เลียบชายโคกขันโจ๊กโอ้กออยู่แต่ไกล ไม่กล้าไปใกล้เคียงค่อยเลี่ยงมอง เมื่อได้โอกาสก็เข้าเกี่ยวนางไก่ในทันที โดยมีข้อเสนอว่า แม้นญี่ปุ่นกรุณาเมตตาตอบ พี่ใคร่ลอบพาพจน์ทูไปสู่สม ข้าวหนอนกินถิ่นพี่มีอุดม อย่าปรารมร้อนใจเกรงภัยยอเลย นางไก่ญี่ปุ่นก็ยอมตกลงโดยดีเพราะธรรมชาติของเธอชอบเช่นนั้น นกเอี้ยงผู้ประสงค์ดีแต่หวังร้ายซึ่งเป็นลักษณะและคุณสมบัติของตัวละครหลายตัวในบทละครเรื่องนี้ รับรู้เหตุการณ์จึงรีบมา เพชรทูล พญาระกาในทันทีพญาระกาโกรธแค้นแสนสาหัสถึงกับ หัวอกเต้นขนโป่งโก่งกรระถาหมายแทงเนื้อเถือฉีกกลางปีกรา ผลก็คือคู่สมรสใหม่แตกกระเจิงนางไก่ญี่ปุ่นหนีเตลิดมาถึงบึงน้ำขังซึ่งเป็นที่อยู่ของนกกระทุง ผู้มีนิสัยตามที่พรรณนาไว้ว่า สันดานยุ่งอยากสนุกกอขอยุกแย่ ก็รีบรับอาสาช่วยนางไก่ในทันที แต่ลุงห่านผู้หวังดีอีกเช่นกัน ก็รีบแจ้งข่าวถึงอิทธิฤทธิ์ของพญาระกาให้นกกระทุงรู้โดยด่วน ลุงกระทุงที่แสนดีจำต้องปฏิเสธนางไก่แสนสวยนางไก่กระเซาะกระเซิงไปหาพญาเหยี่ยว พญาเหยี่ยวจึงรีบพานางไปหานกเค้าแมว นกเค้าแมวเมื่อเห็นรูปลักษณ์ของนางไก่ที่มีการพรรณนาไว้ว่า เห็นไก่นางอล่างฉ่างโฉมปรางทอง ก็รีบรับไว้อย่างเต็มใจเพราะ พิษพักน่ารักพักตรีเอี่ยมโอ ไม่โม่โทษสกปรกเหมือนนกผี พิษองอาบองพงผู้ดี น้ำจริตผิดกะอีนกขี้ริ้ว พิษเกตน่ารักอยากโศก ไม่โสโครกเล็บผีขี้ปะติ๋ว ไม่เคยรับอับจิตสุดบิดพลิ้ว พล่านคึกคักยักคิ้วคอยเยอกาม นางไก่แก้วญี่ปุ่นก็ตกเป็นภรรยาของนกเค้าแมวอย่างเต็มใจ เพราะต้องการจะหาที่พึ่ง แต่เรื่องก็ไม่จบเท่านั้นเพราะนางนกเค้าแมวได้ข่าว จึงรีบมาจัดการโดยบริพาทสามีอย่างเต็มแรงว่า ฉามีชื่อเขาลือกันลั่นแคว้น ดูช่างแสนสิ้นคิดแม้ฤทธิมี คบอีไก่ไพร่เหี้ยเมียของเขา ตามืดเมาเจ้ากำหนัดทำบัดสี เสียแรงปลอดยอดปัญญาวิชาดี กะเท่านี้ไม่รู้ยั้งช่างกระไร แต่เรื่องไม่เป็นไปตามที่นางนกเค้าแมวภรรยาหลวงคาดไว้ สามีที่เคยอยู่ในโอวาทกลับฮึกเหิม เข้าตบตีภรรยาหลวงอวดภรรยาน้อย จนภรรยาหลวงพ่ายแพ้ไป องค์ที่สองตอนสงครามนกเค้าแมว กล่าวฝ่ายไก่ชนชู้รักหมายเลขหนึ่งของนางไก่หลังจากถูกพญาระกาตบตีจนต้องพ่ายแพ้ไป คิดจะแก้แค้นพญาระกาจึงเข้าไปสวามิภักดิ์กับพญานกเค้าแมวที่มีลักษณะที่ว่า นกพวกนี้ราตรีเป็นที่ชื่น โดยไปยุแยงว่า ความสุขท่านนับวันจะวอดแล้ว ด้วยไก่แก้วชื่อรอกาฤทธาชองัด ขันคอกงสุริยงก็ส่งแสง สว่างแจ้งฟ้าดินสิ้นสงัด พวกค้างคาวเศร้าโทรมโทมนัส ไม่กำจัดพวกเค้าแมวจะแพ้วคราง เหล่าบริวารซึ่งมีนกฮูกนกตู้กอและนกทือดอทือนกทือดอทือออกความเห็นที่แยบคายว่าพวกค้างคาวซึ่งเป็นชาวกลางคืนมีหน้าที่รับศึกที่จะมาทางท้องฟ้า ส่วนพวกเขียดกบจะเป็นฝ่ายทัพเรือพญาเค้าแมวจึงส่งนกตู้กอไปเทียบเชิญค้างคาวมาเป็นพวก โดยอ้างว่าพญาไก่มีอำนาจที่จะเรียกพระอาทิตย์ขึ้นได้ ดังนั้นพวกกลางคืนจะเดือดร้อนเพราะไม่มีเวลาหาอาหาร ค้างคาวเห็นด้วยกับเหตุผลของนกตู้กอทูตเอก จึงเข้าไปร่วมประชุมกับพญานกเค้าแมว ซึ่งพญานกเค้าแมวก็จัดงานต้อนรับอย่างสมเกียรติ มีนางนกเค้าแมวมาแสดงระบำต้อนรับ ดังความว่า นางเอ๋ยนางเค้าแมว ตาแจ๋วแหววหน้าเทล้นเต้นตาเขงอ ปากเป็นกรับขยับเท้าก้าวกระเจิง แล้วหันเหียนเปลี่ยนเชิงให้ชวนชม ยักคอย่อขาราปีก หลบหลีกล้อเล่นให้เห็นสม ถอยกระถดลดเลี้ยวเกลียวกลม ยั่วปรีดาสมาคมนิยมเอ่ย กล่าวฝ่ายผู้เสียประโยชน์คือหนู หากพวกเค้าแมวชนะพวกไก่ก็จะมาเบียดเบียนพวกตน ดังนั้นจำจะต้องให้พญาไก่รู้ตัวให้ได้ พญาไก่เมื่อรู้ข่าวโกรธแค้นยิ่งนักให้รวบรวมบริวารออกปะทะกับศัตรูเต็มกำลัง แอละก็ไม่ลืมที่จะขันเรียกพระอาทิตย์ขึ้น ผลก็คือ ตาเอยตามืด อึดทือดอทอแท้แพ้สว่าง ทั้งทับดินทับฟ้าเสียท่าทาง พวกเขียดกบหลบข้างระแนงบัง พญาระกายกทัพกลับอย่างสง่างามบริวารต่างแซ่สอง ชมบารมีกันทั่วหน้าว่า ขอโชคบุญขูดนอนกาพญาไก่ เดโชชัยศักดิ์สิทธิผิดกว่าก่อน เรื่องฤทธิก่อฤทธิ์คุณหมุนสิ่งร้อน เป็นเย็นร้อนผ่อนผันขันโด่งดัง ฝูงนกกาพึ่งพาบารมี ได้สุขีดีงามสมความหวัง เรียกตะวันทันใจอย่าได้พลัง ร่วมกายทั้งร่วมมโนโหหิวเอ่ย องค์ที่สามตอนแกล้วเกินกล้า นางเป็ดน้อยผู้ริษยาและอยากเข้ามาพัวพันกับพญาระกา แต่กีดขวางที่ตน ต่ำศักดิ์จึงกำหนดบทบาทของตนเสียใหม่เป็น จำจะแสไร่เป็นแม่สื่อถือความพยายามยั่วพญาเชิงหาเมีย นางเป็ดน้อยดำเนินกุศโลบายเดียวกับนางรื่นนางโรยในลิลิตพระลอ ที่ส่งคนไปขับซอชมโฉมนางเพื่อนนางแพง แต่ในที่นี้นางเป็ดน้อยรับหน้าที่เอง โดยพรรณนาโฉมของนางไก่ฟ้าไว้อย่างไพเราะสมกับที่เป็นฝีปากกวีสำคัญ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ดังความว่า ดอกเอ๋ย เจ้าดอกมณฑาทิพย์ โอ้โฉมนางไก่ฟ้าลอยมาลิบลิบ บุญได้จีบชื่นใจเอ๋ย ดอกเอ๋ย เจ้าดอกพวาทอง โอ้โฉมนางไก่ฟ้าสุดหาสอง บุญใครได้ครองครึ้มใจเอ๋ย ดอกเอ๋ย เจ้าดอกระดาสวรรค์ โอ้โฉมนางไก่ฟ้าโสภาครัน บุญใครได้ขวัญรักเจ้าจนวันตายเอ๋ย พญาระกาไก่ปลาปลื้มเป็นที่ยิ่ง ได้ให้รางวัลนางเป็ดน้อยผู้เป็นสื่อโดยมอบตำแหน่งภรรยาน้อยให้ ฝ่ายภรรยาหลวงนางไก่ต้อยและฝูงนางไก่ แค้นใจนางเป็ดตัวดีจึงชวนกันจิกตีนางเป็ดน้อยอย่างพลวันโดยไม่เกรงใจผู้เป็นสามีซึ่งเอตโรภรรยาทั้งหลายของตน แต่ก็ไม่มีใครฟัง กล่าวฝ่ายพญาจอวิ่งหนีควายมาได้อย่างหวุดหวิดมาพักเหนื่อยอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทกันก็มีปฏิกิริยาดังที่พรรณนาไว้ว่า ข้างแค้นแสนถอยหน่อยหน่อยเคราะห์มาเทเลาะหนวกหูอยู่ออกโช ไม่ขามเข็ดเป็ดไก่อวดไว้โต กลวงโวเสียเถิดอยากกล้าดี พญาจอเข้าไปจัดการนางไก่ต้อยเสียจนตายท่ามกลางความเสียใจของไก่ทุกตัว ยกเว้นนางเป็ดแม่สื่อตัวดีบัดนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่พญาระกาต้องแสวงหาคู่ครองใหม่ นางเป็ดแม่สื่อจึงพาไปพบกับนางเอกคนใหม่ซึ่งสวยงามดังที่พรรณนาไว้ว่า โฉมฉินเอ่ย เจ้าจะเยื้องจะย่างเหมือนอย่างกินริน จะโบกจะบิน ก็งามสิ้นสารพัด ทรงเจ้าก็สวยขนสลวยและวิไลยอ จะพิษไหนก็น่ากำหนัด งามเหมือนดาราตกป่าชัด น่าสมนักนักเอ่ย พญาระกาเมื่อได้พบนางถึงกับตะลึง ได้เกี้ยวพาราสีนางไว้ว่า ค่อยย่างเยื้องชำเลืองนางย่างกระชัน ขยิบขยับรับขวัญขันเสียงหวาน แม่ไก่ฟ้างามเหมือนมาจากวิมาน บุญบันดาลดอกจึงพบประสรบนวล สร้อย โอ้แม่ชื่นชีวาไก่ฟ้าเอ๋ย แสนสวยกระไรเลยเห็นโฉมหน้าเชยชื่นกระมล ขอเชิญโฉมบรรโลมชน ห่างเสน่ห์รอเหระหนขอฝากตนจนตายเอ่ย นางไก่ฟ้าถึงแม้จะพึงใจพญาระกาอยู่บ้าง แต่ก็ยังรำลึกถึงคำของพญาลอผู้เป็นบิดาว่าหากเป็นพญาระกาจริงแล้วก็ต้องสามารถขันเรียกพระอาทิตย์ให้ขึ้นได้ นางจึงขอให้พญาระกาสำแดงฤทธิ์ให้นางดู ในขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนพญาระกาไม่ลังเลที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ของตน แต่แล้ว พึ่งสองยามจันทรอารามนภาลายยอพญาไก่ขันโจ๊กโอ๊กชอโงกอหัว ต่อเบงแบบแสบคอจนข้อรัว ราตรีมัวก็ยังมืดอั้นอื้อดอตรอง นางไก่ฟ้าผิดหวังมากอีกทั้งก็ได้เสียตัวให้พญาไก่แล้วจึงลอบหนีพญาไก่แล้วมาพบกับพญานกยูง นางก็เหไปพึ่งพญานกยูงพญาระกาตามนางมาพบนางอยู่กับพญานกยูงพญาระกาเกรงบารมีของพญานกยูงจึงถอยกลับ พร้อมทั้งบริพาทนางไก่ฟ้าว่า นกอัปรีสวยแต่รูปจูบโสมม นางเป็ดแม่สื่อไม่ยอมเลิกล้มความพยายามของตนจึงชักชวนพญาระกาไก่ให้ไปหาแม่ไก่งวงแขก ถึงแม้ในบทละครมิได้มีการบรรยายโดยตรงถึงอุปนิสัยของพญาระกาไก่ แต่จากพฤติกรรมก็เห็นได้ชัดว่าพญาระกาผู้นี้เจ้าชู้อย่างไม่เลือกหน้า พอใจสตรีง่ายๆแม่ไก่งวงแขกถึงแม้จะพอใจพญาระกาอยู่บ้าง แต่ก็เกรงสามีอยู่มิใช่น้อยยิ่งสามีออกมาช่วยรับแขกอยู่ด้วยพญาระกาจึงต้องถอยแต่เพื่อมิให้เสียเชิงตนก็ที่จะตำหนิแม่ไก่งวงแขกว่า ชักอีไก่แก่แรดเกินแอทดอทูตทำปากตูดงวงยื่นหน้าคลื่นเหียน มาถึงคราวไก่ต๊อกอีกนางก็พร้อมที่จะถวายตัวให้พญาระกาตามคำโอ้โลมของแม่สื่อสุดแสบ แต่โชคร้ายของนางพญาระกาผู้ไม่ละเว้นสตรีใดแม้แต่คราวนี้ถึงกับหลุดปากตำหนินางออกมาว่า พญาไก่นิ่งพิษพินิจเจ้า เหมือนปักเป้า หลิมหัว โลมาเกาเหมือนเท่าประกระมอมมัว ทำยิ้มยั่วสกปรกดั่งนกกระทา ย้อนกลับไปถึงไก่ชนชู้รักคนแรกของนางไก่ญี่ปุ่นมาพบนางซึ่งหนีกระเจิดกระเจิงมาก็รับเลี้ยงนางไว้ พร้อมทั้งสถาปนาตนเป็นพญาไก่ชน และมีบริวารเดิมของพญาระกามาเข้าด้วย กลุ่มนี้จึงทวีความเข้มแข็งสามารถขับไล่พญาระกาได้พญาระกาเมื่อถูกยึดอำนาจจึงคิดจะไปปรึกษา นกยางแต่นกยางไล่ตะเพิดจึงคิดจะไปหาพญาแร้งเพื่อให้ตัดสินความ องค์ที่สี่ตอนพิพากษาสมสมัครพญาแร้งให้ประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วตัดสินความว่าทั้งนี้ก็เป็นเพราะทุกคนไม่ร่วมใจกัน ต่างคนต่างทำตามอำเภอใจไม่ดำรงอยู่ในศีลธรรมท้ายที่สุดทุกคนต้องตายดังความว่า ครั้นได้ความตามรูปสรุปเรื่อง ที่เข็นเคืองรบสู้เป็นหมู่ยอม มูลเหตุสังเวชไม่ร่วมใจพร้อม ต่างจิตย่อมต่างใจจะใคร่ทำ ใครเชื่อฤทธิ์คิดผจญฝืนคนอื่น ให้ยอมยืนอย่างประสงค์หลงถลำ เอามุสาลามกยกมากำ พากันคลำโมหะล้วนอทัน วินิจฉัยใครสมัครรักอย่างไหน ต่างตามใจตามสุขอย่าปลุกปล้ำ นิจศีลพิญโยมโนนำ ถือประจำจิตจงคงเจริญ วายวิบัติขัดเคืองส่อเรื่องร้าย ก่อโมยพันอันตรายพอบอสรรเสริญ ต่างผิดพลั้งแต่ครั้งนั้นขออัญเชิญ อโหสิดำเนินอนาคต ไม่ว่าใครได้ชีวิตรอคิดว่าตน หลงกังวลตัณหาเห็นปรากฏ ที่แท้ทาสประมาทปั้นเปหลั่นลด ล้วนลงท้ายตายหมดเหมือนกันเอ่ย บทละครเรื่องนี้มีตัวละครมากอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้หากนำเสนอแผนผังจะเป็นดังนี้ มูลเหตุของเรื่องก่อนจะเป็นบทละครรำเรื่องพญาระกา มูลเหตุของเรื่องก่อนที่จะเป็นบทละครรำเรื่องพญาระกา มีดังนี้หม่อมพักผู้เป็นตัวละครสาวของคณะปรีดาลัยของกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์หนีออกจากวังที่ถนนเฟื่องนครด้วยเหตุผลที่ไม่สามารถทนสวามีผู้ซึ่งเป็นเจ้าของวังได้ หม่อมพักเที่ยวไปขออาศัยอยู่กับคนรู้จัก ทางวังได้ออกค้นหาตัวค้นตามบ้านต่างๆผู้เดือดร้อนจึงถวายฎีกาจึงมีพระราชดำรัสปรามให้เลิกการกระทำเช่นนั้น ท้ายที่สุดหม่อมพักไปขอพึ่งพิงณสถานีตำรวจบุพารามธนบุรีตำรวจพยายามอ้อนวอนให้หม่อมพักกลับวัง แต่เธอไม่ยินยอมต่อเมื่อเวลาใกล้ค่ำเจ้าพระยายมราช ปั้นสุขุม จึงต้องไปอ้อนวอนด้วยตนเองแต่ไม่สำเร็จหม่อมพักยืนยันว่าไม่สามารถทนอยู่ในวังแพร่งนราได้อีกต่อไป ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องหาที่พักให้หม่อมพัก ซึ่งก็มีสถานที่ให้เลือกอยู่สองแห่งคือวังวรดิตของกรมหลวงดำรงราชานุภาพ พระอิสริยยศในขณะนั้น และวังของกรมหมื่นราชบุรีดิเรกฤทธิ์เสนาบดีกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้น หม่อมพักเลือกไปพึ่งพิงที่วังของกรมหมื่นราชบุรี บางข่าวแจ้งว่ากรมหลวงดำรงทรงปฏิเสธ ผลก็คงไม่จบอยู่เพียงนั้นกรมพระนราธิปทรงไม่พอพระทัยยิ่งนักด้วยความที่พระองค์ทรงเชี่ยวชาญในด้านกวีนิพนธ์ อีกทั้งต้องทรงพระนิพนธ์บทละครให้แก่คณะละครปรีดาลัยของพระองค์แสดงอยู่เป็นประจำ บทละครเรื่องปักษีปกรณัม พญาระกา จึงบังเกิดขึ้น แต่ก่อนจะดำเนินเรื่องต่อผู้เขียนใครจะตั้งข้อสังเกตถึงชื่อเรื่องบทละครเรื่องนี้ ท่านผู้นิพนธ์ทรงเรียกชื่องานนิพนธ์ของพระองค์ว่า บทละครเรื่องปักษีปกรณัม พญาระกา ชื่อปักษีปกรณัมนี้เป็นชื่อปกรณัมหนึ่งในบรรดาที่มีอยู่ห้าเล่มได้แก่นิทานอิหร่านราชธรรมปักษีปกรณัมปิศาจปกรณัมเวตาลปกรณัมและนนทุปกรณัมส่วนปักษีปกรณัมมีเนื้อเรื่องว่าด้วยหมู่นกปรึกษากันจะเลือกหัวหน้า ต่างก็เสนอชื่อและคุณสมบัติของผู้ที่ตนเสนอ มีทั้งผู้เห็นด้วยและคัดค้านโดยยกนิทานสนับสนุนกรมพระนราธิปอาจเคยเห็นปกรณัมเรื่องนี้มาก่อน จึงนำมาใช้เป็นชื่อเรื่องบทละครของพระองค์ หรืออาจเป็นได้ที่พระองค์ไม่มีโอกาสได้เห็นปกรณัมเรื่องโบราณเรื่องนี้ แต่เห็นว่าเป็นเรื่องของนกจึงตั้งชื่อว่าปักษีปกรณัม บทวิจารณ์ อาศัยข้อมูลและคำบอกเล่าบทละครเรื่องพญาระกากรมพระนราธิปทรงพระนิพนธ์ขึ้นเพื่อแสดงละครให้ทอดพระเนตรแต่ในทัศนะของผู้เขียนไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะเนื้อเรื่องบทละครเรื่องนี้แสดงถึงตัวละครที่ไม่มีคุณธรรม ประพฤติผิดศีลข้อสามอย่างชัดเจนทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายที่มัวเมาในกามคุณสำส่อนและเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่ลักษณะบทละครนี้จะแต่งขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้ทอดพระเนตรเว้นแต่เหตุผลประการเดียวคือมุ่งเสียดสีประชดประชันบุคคลหนึ่ง องค์ที่สี่น่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขหรือดัดแปลงเรื่องเพราะคำตัดสินของผู้พิพากษาไม่สามารถจะสื่ออะไรได้มากนัก นอกจากจะเตือนสติว่าท้ายที่สุดทุกคนจะพบกับความตายซึ่งแทบจะไม่เกี่ยวข้องกับกรมหมื่นราชบุรีเลย และไม่น่าจะมีเหตุผลใดๆที่พระองค์จะต้องทรงน้อยพระทัยทั้งนี้ชวนให้น่าสงสัยว่าน่าจะมีการดัดแปลงบทละครเรื่องนี้ขึ้นใหม่ โดยเฉพาะองค์ที่สี่ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องค้นคว้าศึกษาต่อไป ท้ายที่สุดนี้ผู้เขียนขอกราบขอบพระคุณ ศาสตราจารย์นายแพทย์ภูนพิษอมาตยกุลที่กรุณาให้ผู้เขียนได้มีโอกาสเรียบเรียงบทความนี้โดยอาศัยจากคำบรรยายของท่าน อีกทั้งกรุณามอบต้นฉบับเรื่องพญาระกาไก่ให้ได้ใช้ศึกษาด้วย